สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาเจออีกแล้วครับ วันนี้มีกล่องใหญ่เข้าครับ กล่อง Evangelion ครับ ซึ่งไอตัวกล่องเนี้ยมันมันก็จะมีเป็นตารางให้เราทำคะแนนในแต่ละวันครับ แล้วก็จะรับของเนี่ยครับที่เราเห็น อันเนี้ยมันจะเป็นแค่แบบชั่วคราว บางคนจะไม่เข้าใจว่า แล้วถ้าเราอยากได้ถาวรอะทำยังไง ก็คือมันจะมีมุมซ้ายอะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหมมุมซ้ายครับเนี่ย แล้วเรากดเข้าไปครับ มันจะมีแบบ Supreme ครับ ก็คือทั้งกระดานเมื่อกี้เลย มันจะปลดล็อกให้เป็นแบบถาวร หรือเราจะเอาแค่ขั้นสูงก็คือไม่ไม่ทุกตัวนะครับ ก็จะมีแค่หกชิ้นที่เป็นถาวร แล้วก็ทั่วไป <coughs> นะครับ แค่สามชิ้น ผมแนะนำนะครับให้เป็น Supreme ครับ ก็คือ สามพัน ยู ซี ครับ มันจะอัพเป็นถาวร พอเป็นถาวรแล้วครับ ไอตัวตารางตรงนี้ครับ มันก็จะเนี่ยครับ จากที่มันเป็นรูปเวลาอยู่เนี่ย เป็นนาฬิกาเนี่ย ก็จะกลายเป็นถาวรหมดเลยครับ เสีย สามพัน ยู ซี ครับ ถามว่าได้ของเลยไหม ยังไม่ได้นะครับ เราต้องมาทำภารกิจในแต่ละวันครับ มันจะมีคะแนนเนี่ยครับ เป็นคะแนนใช้ไอเหรียญสีแดงนะครับ ร้อยเหรียญเพื่อปลดล็อก คือมันจะให้คะแนนนะครับ แต่วันหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าจำกัดเท่าไหร่ เราก็ทำทุกวันครับ มันก็จะได้ทีละขั้นสองขั้นขึ้นไปครับ แล้วก็จะรับของ แต่จำไว้เราต้องไปปลดล็อกให้มันเป็นถาวรก่อน ถามว่าแล้วถ้าผมทำมาแล้ว แล้วผมย้อนไปเอาได้ไหม ก็ได้ครับ ก็คือถ้าเราไปปลดล็อกทีหลัง มันก็จะกลายเป็นถาวรให้ถึงเราจะทำผ่านไปแล้วก็ ก็ยังได้อยู่ แต่ถ้าสำหรับคนที่ผมอยากได้เลยอะครับ แบบเนี้ย ก็ให้เรายัดตังค์ได้เลยครับ ก็คือเรามากดอันหลังสุดแล้วก็กดตรงเนี้ย แล้วก็ปลดล็อก เราก็จะเสียประมาณ สามพัน กว่า ยู ซี ครับ สามพันแปดร้อย ประมาณนี้ครับ ก็ลองดูแล้วกัน ว่าจะเล่นแบบไหน เหมือนผมนะครับ ผมก็จะแค่ปลดล็อกให้มันเป็นถาวรไว้ แล้วก็เล่นทุกวันครับ ทำภารกิจเพื่อปลดล็อกสิ่งของเราเนี่ย อ่า ผมก็จะเล่นไปทุกวัน มันก็จะประหยัดหน่อยครับ แล้วพอมาถึงกล่องสุดท้าย กล่องสุดท้ายนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม มันก็จะมีของมาให้ นี่มีอัคด้วย อัคอันนี้ครับ โอ้โห โคตรสวย เวลห้านะครับ นี่ครับ มีอัคมาให้ มีชุด เนี่ยครับ มาให้เพื่อให้เราสุ่ม แล้วก็มีอันนี้ นี่ครับ โอ้ ตัวละครน่ารัก ผมผมไม่เคยดูครับ แต่ว่าผมว่าตัวมันน่ารักดี มันดูเป็นอนิเมะ มันจะมีสองเซตนะครับ เซตแรกก็คือเปิดด้วย ยู ซี ได้เลย โอเคครับ ต่อไปเซตที่สอง เซตที่สองมันบอกว่าไปถึงจุดหมายปลายทางก่อน แสดงว่า เซตที่สองจะสุ่มได้ก็ต่อเมื่อ เราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าใครใจร้อนให้ปลดล็อกกับ ยู ซี ได้เลยครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ใจร้อนต้องรอให้ ทำภารกิจมาถึงตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาสุ่มอันที่สอง ซึ่งอันที่สองชุดที่สวยก็คือนี่ครับ โอ้โห ชุดผู้หญิง น่ารักมาก เป็นอนิเมะมากเลยครับ นี่ครับสวย ซึ่งวันเนี้ยผมจะมาลองกล่องนี้หน่อย ผมอยากลองดูว่าอักมันออกง่ายไหม โอ้โห แล้วกล่องหนึ่งก็ แปดร้อยสิบ ยู ซี นะครับ กล่องละเก้าสิบ ยู ซี ครับ สิบกล่อง แปดร้อยสิบ ยู ซี ครับ ลดมานิดนึง ซึ่งอันเนี้ยสามารถสุ่มเลยโดยที่เราไม่ต้องไปปลดล็อกเป็นพรีเมียมนะครับ เอ้ย ปลด ปลดล็อกเป็น supreme นะครับ เราไม่ต้องไปปลดล็อกตัวอะไรก็ได้ เราจะมาสุ่มเลยก็ได้นะครับ แต่เซตสอง ต้องทำภารกิจหรือใช้ ยู ซี ปลดล็อกให้ถึง สูงสุดก่อน นะครับ เอาลอง ลองดูนะครับ แปดร้อย ยู ซี ครับ ตอนนี้มีงบอยู่ หมื่นสองพัน นะครับ ลองดูสัก สองสาม รอบ โอ้โห บรรลัยแล้ว สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม ยู ซี ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำเพจเติม ยู ซี by แอดมิน X'Force นะครับ เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม ทำไมรู้สึกแบบเกลือๆ ท้ายหนึ่ง เกลือครับ รู้สึกแบบเกลือๆ เนี่ยครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรามาปลดล็อกอันนี้ ที่ผมบอกว่าปลดล็อกให้มันเป็นถาวรก่อน เดี๋ยวผมจะปลดล็อกให้ดูนะครับ สามพัน ยู ซี ครับ เพื่อให้เนี่ยครับ ทั้งหมดเนี้ยเป็นถาวรครับ อันนี้คืออันแรกเราจะได้ก่อนเลย เราก็แชร์ไป นี่ครับ แล้วก็ต่อไปครับ ก็ต้องทำไปเรื่อยๆ อ่ะ เนี่ยเราปลดล็อกแล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะกลายเป็นถาวรหมดแล้วเห็นไหม แล้วถ้าเราจะยัดให้มันครบเลยก็เราก็มากดตรงนี้ครับ แล้วก็ ถ้าปลดล็อกทันทีนะครับ เห็นไหม สามสิบแปด ขั้นจะเสีย สามพันแปดร้อย ยู ซี เราก็จะได้ทุกชิ้น แต่ถ้าไม่อยากเสียเยอะ เน้นแบบทำภารกิจเอาก็ค่อยเก็บเป็นรายวันเอาครับ มันก็จะเลื่อนทีละขั้นทีละขั้นให้ นะครับ ก็ลองดูแล้วกัน มาลุ้นอันนี้หน่อย ตอนนี้เหลือ ห้าพันเก้าร้อย ยู ซี ละ หมดเร็วมากอ่ะ โอ้โห ได้หัวแดง โอ้โห ซึ่งผมแบบ ผมไม่ได้ต้องการอะเนี่ยผมอยากได้ปืน ผมว่าได้ยากแน่เลย เอาอีกทีดิ โอ้โหย ปืนได้แล้วครับ โอ้โห ผมแบบอยากได้มากอะ โอเค ผมก็ได้แล้วนะครับ อยากได้มากๆ นี่ครับ ผมว่ามันก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็สรุปเราได้ได้หัวแดงมาอันนึงนะครับ ไม่สวยเลย แล้วก็เป็นปืนนะครับ ถือว่ามันเป็นของม่วงด้วยอาจจะได้ไม่ยากนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกัน นี่ครับก็เซตเนี้ย ต่อไปผมอาจจะมากดอันนี้อีกสัก ครั้งสองครั้ง แต่ว่ารอให้ผมทำภารกิจให้ครบก่อน ตอนนี้งบไม่มีนะครับ ก็วันนี้ได้อะไรบ้างมาดูกันนะครับ อันแรกนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ หัวนี้ครับ นี่ครับ หัวสีแดงแต่ว่าไม่สวยอะไรเลยครับ แล้วก็ตามด้วยปืนนะครับ นี่ครับอัก ปลดล็อกเป็นอัปเกรด สามพัน นะครับ แล้วก็ใช้สุ่มประมาณ ประมาณ ห้าครั้งนะครับ ก็ได้ปืนมา ยังไงก็ ไว้รอบหน้าครับว่าเราจะมาสุ่มกันอีกไหมกล่องนี้ เพราะว่ามันเป็นกล่องใหญ่จริงๆนะครับ ก็ใครสุ่มแล้วยังไงก็รีวิวกันหน่อยนะครับ ยังไงผมขอตัวลาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันรอบหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
Drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was.